สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ TenZa TV อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเข้าสู่ช่วง see picture อย่างที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ ผมวันนี้ผมก็เป็น see picture ของผู้หญิงนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้จักการ์ตูนของผู้หญิงเลยก็เลยเอาเรื่อง Hello Kitty มานะครับผม โอ้ย ตอนนี้นะครับ ก็ต้องมีเสียงแทรกเช่นเคยนะครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นตอนที่มันกำลังโบกมือนะครับผมจะให้ดูสักห้าสิบรูปแล้วกันครับหนึ่งรูปที่หนึ่งครับ มือน่ารักรูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่สี่ รูปที่ห้า อุ้ยน่ารักรูปที่หก รูปที่เจ็ด รูปที่แปด รูปที่เก้า รูปที่สิบ ถ้ารู้จักการ์ตูนของผู้หญิงเรื่องอะไรก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ผมไม่รู้จักเลยรูปที่สิบเลยนะครับรูปที่สิบเอ็ด รูปที่สิบสอง อุ้ยน่ารักรูปที่สิบสาม รูปที่สิบสี่ รูปที่สิบห้า รูปที่สิบหก รูปที่สิบเจ็ด รูปที่สิบแปดอุ้ยเครื่องบิน รูปที่สิบเก้า นี่เหมือนเคยเห็นแล้วรูปที่ยี่สิบ อืม รูปที่ยี่สิบเอ็ด รูปที่ยี่สิบสอง รูปที่ยี่สิบสาม รูปที่ยี่สิบสี่ ขี่โบ อุ้ยรูปที่ยี่สิบห้า น่ารักจัง รูปที่ยี่สิบหกรูปที่ยี่สิบเจ็ด รูปที่ยี่สิบแปดรูปที่ยี่สิบเก้า รูปที่สามสิบ รูปที่สามสิบเอ็ด รูปที่สามสิบสองรูปที่สามสิบสามรูปที่สามสิบสี่รูปที่สามสิบห้า รูปที่สามสิบหก โอ้ฝนตกรูปที่สามสิบเจ็ดรูปที่สามสิบแปดเอ้ย รูปที่สามสิบแปดรูปที่สามสิบเก้า รูปที่สี่สิบ รูปที่สี่สิบเอ็ดเฮ้ยผมไปเร็วเกินแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เออ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบโอเคครับก็จบลงไปอีกคลิปแล้วนะครับ ทุกคนตอนที่ผมอยู่ในคลิปเกม เอ ก้า จุด ไอ โอ part สองนะครับ ทุกคนอาจจะเขียนชื่อผมไม่เป็นนะครับผมเขียนดูใน Google นะครับ ดูดีๆนะครับ ชื่อของผม ภูศิลป์ รัตนแก้ว เดี๋ยวผมดูก่อนถูกไหมนี่ครับ นี่คือชื่อของผมนะครับ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ